นะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้พระ ให้ใจชุ่มชื้นใจ มีความสุข อ่ะลำน้ำห้วยยัง พญานาค มังอะไร โอ้หุ่นเยอะแยะเลย มากราบไหว้สักการะบูชา วันหยุดวันสำคัญ สร้างได้มโหฬารตะการตา แรงศรัทธา โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้รถคันนี้งาม รถผู้ใดหนอ ยกโอ้รถขายเหรอนะรถมาอย่างนั้น โอ้ขายบ่เนาะ พี่เมธอันนั้นกี่โมงแล้วบอกแม่นะ อืม อืม ล้างมือไหมลูกเช็ดมือไหมเอ้าแม่เอ้ยเหนียว อลังการ มาลูกมาเร็วเร็วเร็วมาไม่แม่เร็ว โอ้อลังการสร้างได้อลังการงาน สุดยอดเลยครับโอ้ แรงศรัทธาล้นเหลือล้นหลาม เนี่ยมาถ่ายตรงนี้เห็นยืนตรงนี้นี่ สาวสองคนเนี่ยครับผมพามาเที่ยวครับผม พามากราบไหว้พระบูชาอ่ะ อ่ะยืนตรงนี้แหละเออระวังรถด้วยลูกเร็ว นี่ อืม เมียไปยืนสองคนก็ได้เนอะ มายืนสองคนแล้วพ่อถ่ายให้แล้วมายืนเลย หันหน้ามา หันหน้ามาเร็วอีเมทหันหน้ามา อืมเอาไปแม่ไปทางนี้แล้ว แม่ทางนี้ลูกนะ โอ้ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อืม